สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำคณะต่างๆในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ไปดูกันเลย นี่นะคะก็คือคณะบัญชีและการจัดการค่ะ หรือที่คนอื่นตั้งฉายากันว่าคณะลูกคุณหนู หรือคณะตึกสูงนั่นเองค่ะ
และต่อมานะคะคือคณะศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์ค่ะ
ขับมาจากแยกอินเดียแล้วขึ้นสะพานนะคะ ก็จะเป็นคณะเทคโนโลยีค่ะ ถัดมาคือคณะวิทยาศาสตร์นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คืออาคารวิทยาศาสตร์ชีวภาพค่ะ หรือ เอส ซี สอง ต่อมาก็คืออาคารวิทยาศาสตร์หรือ เอส ซี หนึ่ง ค่ะ ส่วนตรงนี้คืออาคารปฏิบัติการกลางทางวิทยาศาสตร์ หรือ เอส ซี สาม ค่ะ
และต่อมานะคะคือคณะวิทยาการสารสนเทศค่ะ ในส่วนของตอนกลางคืนนะคะ คณะนี้จะประดับตกแต่งไปด้วยไฟ เพื่อเพิ่มความสว่างไสวให้แก่คณะค่ะ และขับตรงมาอีกนิดนะคะ ก็จะเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
และถัดจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ก็จะเป็นคณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ ส่วนที่เห็นนี่ก็คือคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ผังเมืองและนฤมิตศิลป์นะคะ คณะนี้จะปกคลุมไปด้วยต้นไม้อันน้อยใหญ่มากมายเลยค่ะ ในส่วนของถนนเส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นวันเวย์ค่ะ ที่เห็นตึกสูงๆก็จะคือคณะนิติศาสตร์และอาคารราชนครินทร์ค่ะ ขี่ตรงมาอีกนิดนะคะ ที่เห็นม่วงๆตรงนี้ก็คือคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ ขับมาอีกนิดก็คือวิทยาลัยการเมืองการปกครองหรือคณะพ่อลุงแม่ป้าที่พวกเราเรียกกันค่ะ ติดกับพ่อลุงแม่ป้านะคะ ก็จะเป็นวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ค่ะ ถัดมาจากดุริยางค์นะคะ ก็จะเป็นคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ ขี่มาจนสิ้นสุดวันเวนะคะ ก็จะเป็นคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ และตรงนี้ก็คือคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ สุดท้ายนี้จะเป็นในส่วนของคณะที่อยู่มเก่านะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือคณะแพทยศาสตร์ค่ะ ซึ่งจะอยู่ติดกับโรงพยาบาลสุทธาเวชค่ะ ตรงข้ามกับแพทย์ก็จะเป็นคณะศึกษาศาสตร์ ซึ่งสุดท้ายนี้ก็คือคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม เป็นคณะที่มีตึกสวยและทันสมัยมากค่ะ